เอาคุณเอาไปนั่ง
ไปเล่นด้วยกันไป อ่ะพี่ซันเอานี่ไป
ไปโลด
เอานี่ไปให้ไปอันนี้ไปให้อันนี้ไปให้เกียว
ไปโลด สั้น เออไปหาสั้นไป
เอาไปเล่นด้วยกันไปเล่นด้วยกันเอาไปเล่นด้วยกันไป
โอ้โอ้มาขี่รถลูกแม่จะออกไปห้องมา
เฮ้ยบอยซื้อของเล่นมาบอยซื้อของเล่นมา
เป็นยังไง
เขินเขิน
เอาเขิน แม่มา แม่มามาดิ
แอนอาบน้ำ
มันบ่แม่นดอกมันบ่หาแอนดอกหาแต่ตาลูก
เขิน
เขิน เขินซื่อ
ถามบอยดีกว่าของเล่นเมื่อวานไปไหน
อุ้ยฟุตบอลอยู่ไหนอะวันนั้นเราเตะบอลกันนะ
สวัสดีจ้าแม่แม่ ก่อนอื่นสิมาบอกว่า คลิปนี้ไปเอามาจากต่อต่อเด้อจ้าขออนุญาตเจ้าของช่องต่อต่อ อิหยังน้ออะไร อิหยังสักแห่งหนึ่งประมาณนี้ล่ะจ้ะเจ้าของช่องต่อต่อช่องนั้นไปเห็นมา ไปเห็นเพิ่นนั่นลงมาก็เลยมีความรู้สึกว่า ตาอีโตนเด็กน้อยเนาะพี่น้อง ตาอีโตนลูก แต่ว่าก็บ่รู้ดอกว่าตอนสถานการณ์ตอนนั้นนั่น เป็นอิหยัง ลูกค่อยได้ไห้ แต่ว่าตามที่เพิ่นนั่นเขียนมาเนาะเจ้าของช่องต่อต่อช่องนี้เพิ่นเขียนมาว่า ถูกแม่กับยายทวดบังคับให้ไปเล่นกับ พี่ซันนั่นล่ะไป กับพระเอกของเพิ่นนั่นล่ะไป บ่ควรบังคับลูกเดะเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องว่าบ่ แต่อีโตนเนาะ ก็คือเด็กน้อยมันบ่ลึงบ่แก่นน่ะแหม แม่นบ่พี่น้องว่าบ่เด็กน้อยมันบ่ลึงบ่แก่นสิบังคับมันไปเล่นนำมันก็บ่อยากไปแหละเนาะ บ่แม่นพ่อมันเนาะ สิให้เว้าคักคักบ่ซั้น เด็กเด็กน่ะเขาจะมี safe zone ของเขาเขาจะรู้สึกว่า คนนี้เป็นคนแปลกหน้าเขากลัว เขาย้านเขาบ่ปลอดภัยน่ะแหมพี่น้องอันนี้คือความรู้สึกของเด็กน้อยเดะ บ่ได้ไปตั้งอกตั้งใจสิว่าให้เพิ่นเดะแม่นบ่พี่น้องอย่าฟ้าวยัดเยียดอย่าฟ้าว ไปบังคับลูก ค่อยค่อยไปค่อยค่อยเล่นนำลูก ค่อยค่อยเล่นกับเด็กน้อยน่ะรู้จักวิธีเข้าหาเด็กน้อยบ่ค่อยค่อยคันเขาย้านก็ถอยก่อนค่ะถอยก่อนอย่าฟ้าวไปบังคับ ต้องเล่นเธอต้องไปเล่นกับผู้นี้บ่แม่น เห็นแล้วก็รู้สึกบ่ดีอยู่เดะเนาะพี่น้อง แนวเราเป็น FC เฒ่าน่ะแหม เป็น FC เฒ่าของน้องนาริตะ น้องโตเกียวมาตั้งแต่เพิ่นอยู่ในท้องพู้นล่ะ จนเกิดได้ใหญ่มาพู้นล่ะไป แต่กี้ก็เป็น FC แม่เพิ่น เป็น FC พ่อเพิ่นนั่นล่ะ แต่ว่าเป็น FC ลูกเพิ่นหลายกว่า ฮักแพงลูกเพิ่น เห็นแบบนี้ก็รู้สึกบ่ดีปานใดพี่น้องเอ้ย อย่าไปบังคับลูกเด้อสาว มันเป็นตาอีโตน แต่ว่าก็บ่ฮู้จักดอกว่าความเป็นจริงเพิ่นอยู่กันเป็นจั่งใด เด็กน้อยน่ะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ชิน เขาบ่ทันได้ลึงได้แก่นน่ะ เขาสิย้าน อย่าบังคับเขา อย่าบังคับความรู้สึกของลูกของเด็ก เข้าใจบ่จ้า มาดู๋ๆ เดี๋ยวเขาก็ลึงหน้าแก่นหน้า เดี๋ยวเขาก็เล่นนำดอก น้องนาริตะ น้องโตเกียวน่ะ เพิ่นแก่นคนง่ายอยู่ดอก อย่าบังคับลูก